แล้วนะคะ ถูกลอตเตอรี่นะคะ มาติดต่อกัน3งวดเลยนะคะ งวดนี้นะมันก็ยัง มั่นใจบ้างไม่มั่นใจบ้างเพราะมันจะเป็นงวดที่4ได้หรือเปล่าจริงๆได้หรือไม่เนี่ย แต่งวดนี้ก็อะ คิดว่า น่าจะประมาณเลขอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะนี่ จะถูกติดต่อมา3งวดนั้นก็ ซื้อนิดๆเพราะว่า มันไม่มั่นใจ <laughs> และอีกลองมัน3งวดไปแล้วอะงวดที่4มันจะได้อีกไหมเนี่ยอันนี้ยิ่งโอ้โหยิ่งแบบมันจะได้ไม่ได้ไม่รู้อะแต่ก็ลองดู นี่วันนี้เลยมาโชว์ให้ดูว่า มันน่าจะเลข31นะ ไม่31ก็13ไม่รู้ว่ามีความรู้สึกว่าเลข3มันต้องมา <laughs> งวดนี้ก็เลยซื้อ931นะคะ แต่ กำลังตะงิดตะงิดว่าไม่13ก็31อะค่ะแต่ถ้า เอาไหนอยากคิดเป็นหลักก็คืออันเนี้ยค่ะเอา31ไปก่อนดีกว่าเอาเป็นหลัก <laughs> ก็เลยซื้ออันนี้มานะคะวันนี้จะมาโชว์ให้ดูนะคะ ส่วนนี้ค่ะนี่ อาจจะเป็นไปได้ว่า39หรือไม่ก็93นะฮะ ติดต่อกันมา3งวดแล้วงวดที่4ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่าวะนี่ แต่ก็คิดว่าไงมันน่าจะมีเลข3เข้าอ่ะแต่ก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะ3 3อะไรแค่นั้นเองฮะ ก็เลยเอาประมาณนี้แหละ ลองดู งวดนี้ก็จะมาบอกว่า งวดวันที่16มิถุนายนฮะ16มิถุนายน2566จะลองส่องเลขตัวนี้นะคะส่องเลขนี้ดูนะคะก็ประมาณเนี้ยมาโชว์ค่ะมาโชว์ ค่ะ ก็ตามนี้นะจ๊ะเนี่ยแหละที่ซื้อมาเนี่ยอุ้ยไม่ได้ให้ตามนะหมายถึงว่าตัวเองได้ซื้อมาตามนี้นะคะสวัสดีค่ะ